ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาเกิดมาตามแนวทางของพ่อเหวโค้งสุดท้ายนะคะพ่อเหวโค้งสุดท้ายให้เลขสามตัวหางเดียวกับเลขสองตัวตกกันหางเดียวนะคะแล้วก็เก้เดือนเอามาร่วมคลิปเดียวกันเด้อค่ะโค้งสุดท้ายเก้เดือนเลขพระ สองคู่เน้นๆนะคะจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ ตั้งแต่ต้องงวดเพิ่นให้ แปดหนึ่งหางเดียว มือนี่เป็นวันที่ สามสิบ กันยายนสองห้าหกหกเพิ่นว่าเลขมาสามตัวโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายสามตัวจะเป็นตัวใดไปฟังผมคอกงัว เอามาผูกไว้นี่บ่แม่นพี่น้องสิจูง <laughs> รถบ่พ่อปล่อยหมาไว้โยนบ่ย่ำขึ้น
เอ้ยหมาคนเขาเดินให้ไปดิ
อืมพ่อเดี๋ยวนี้เพิ่นว่างัวบ่เป็นราคามันบ่ค่ะโอ้เนาะ โอ้ยตัวนี้คือเป็นตาฮักแค่นี้ตัวเท่าใดนี่
เออ ได้สามเดือน
ฮะ
สามเดือน
สามเดือนคืองามแท้ตัวว่าไงอืมเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้ สามเดือนตัวผู้หรือตัวเมียนี่
ตัวแม่ได้ตัวแม่ได้ตัวเล็กยาว
อืม
ได้ตัวแม่
เออหมานหมานหมานได้ตัวตัวเมียบ่ได้ตัวผู้จักเที่ย เอิ้ดคือมางามแท้นี่แม่ ว่าจังได๋จะมางามเกี้ยงปานไข่ปอก
เออ หูหูคนนี่
อืม โอ้ยให้หนูเลี้ยงบ่ได้ดอกหนูเลี้ยงแล้วหนูบ่ขาย ขายบ่ได้เหลือตน ขายแล้วก็มีแต่ให้น้ำเพิ่นนี่แหละ ฮะสิไปถามเรื่องเลขเพิ่นเด้อบัดนี้ เพิ่นก่อไฟให้งัวเด้อเนาะค่ะบ่ก่อไฟนี่ยุงหลายแม่นบ่พ่อ
งาน
ปกติเพิ่นจะนอนกลางมุ้งเนาะ
อ่า
แต่เหลือตนบัดนี้บ่ได้มุ้งบ่ได้กางเพราะว่าคอกเพิ่นน้ำท่วมคอกงัวแม่นบ่ค่ะ
อ่า
ตกว่าแม่นสองอาทิตย์แล้วบ่ไฟนี่ฟืนไอ้ฝนนี่
ว้ายบ่ต้องห่วงเมื่อวานก็ตก
พอเลิกงานเพิ่งมาแม่นบ่ค่ะ
แม่ขี่รถมาพี่เลย
อืมอืมอืมหูมางัวมาบ้านแล้วก็มาพี่เลย
อ่า ไม่เคย
ถ้าบ่มาพี่ก็แวะลงนะ
เออ
สัมภาษณ์หนูบ่เห็นอยู่นะ
เออ
ให้มื้อนั่นก็ออกเลยแหมแปดหนึ่งแหมหนูปล่อยลง
เออ
โอ้ยตรงๆแบบบ่มีเงื่อนไขซ้ำออกเพื่อนบ้านแล้วงวดนี้คือได้ยินข่าวว่าเลขสามโตมา
หนึ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหันไปทางคุณกันหนูหนีควันไฟอยู่หั่นล่ะพ่ออยู่ตัวได้มากงวดนี้โค้งสุดท้าย
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งหยัง
หนึ่งแปดหนึ่ง
หือ เลขเบิ้ลเลขหามบ่ หนึ่งแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่ง
อืมเพิ่นใหายลักลอยมาตัวนี้
อ่า
เป็นหนึ่งแปดหนึ่งหางเดียว
นะบอกห้าตัวสุดท้ายคือบอกอยู่ดอก
โอ้ ฮะ
ห้ามเพราะว่าตัวสุดท้ายกันไว้เป็นตัวกันชั้น
ตัวได้
สิบหก
สิบหก
อ่าเท่านี้ละ
ข่าวก็ว่าโค้งสุดท้ายให้หนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหก
อ่า
เลขออกมืออื่นเด้อค่ะ
ครับ
เลขออก บางครั้งหนูลงบ่ทันก็เป็นลงเศร้ามือเลขออกเด้อพี่น้อง ลูกสิลงทันบ่ทันนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหกเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพิ่นให้มาแต่มือใดพ่อ
ให้มาได้สองสามมือแล้ว พอมาคบกัน
อืม จ้า
มา มาหากัน
อืม คลิปนี้อาจจะเอาไปต่อคลิปเจ้เดือนเด้อค่ะเพื่อย่านลงมาท่านเดี๋ยวไปคลิปต่อของเจ้เดือนนะคะ ขอบคุณพ่อเหวหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวันนี้ให้
ครับครับสวัสดีเลย
เอฟ ซีโชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะ
ครับครับครับ
เป็นหนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหกนะคะ อันนี้ของพ่อเหวหนูจะมาต่อของเจ้เดือนมาถามเลขเจ้เดือน อัน ที่ว่า ปูนี่ไหมปูพระวัดป่านี่ไหมเพิ่นเฮ็ดพิธีเสือกผูกคอเพิ่นได้ตัวใดงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสามออกหนึ่งสอง
อืม อืมอืม
วันนี้เพิ่นเฮ็ดให้บ่เจ้
วันนี้เพิ่นก็ให้มาอยู่เฮ็ดพิธีมื้อวันพระนี่ล่ะ
จ้า เจ้เดือนฝันบ่
ฝันอยู่ดิ
บ่
เพิ่นให้เลขมานะเฮา เพิ่นให้เลขเฮาไปใส่บาตรแม่นบ่
จ้า
อืม เฮาไปทำบุญนั่นไปวัดป่านั่นล่ะ
จ้า
แล้วเลยว่า นางเดียน อันให้เป็นสะพานบุญนี่เด้อ เพิ่นสิเฮ็ดกฐินวันที่สิบแปด
อืม
สิบแปดพฤศจิกา
จ้าจ้า
เป็นสะพานบุญบอกแน่ YouTube บอกกันยูยูทูบเบอร์เพิ่นบอกสินะ
จ้า
เออให้ตัวเป็นสะพานบุญบอกกัน เอฟ ซี แน่ว่าหลวงปู่สิเฮ็ดบุญวันที่สิบแปดนี่เด้อ
สิบแปดเดือน
พฤศจิกา
โอ้อีกโอ้อีกโดนอยู่
เดือนสิบแปดเดือนพฤศจิกา
ที่ว่าเพิ่นให้แนวทางให้เกเดือนเอามาเว้าให้บ่ได้บ่ได้ให้
เออ
YouTube ไปถ่ายทำอยู่วัดบ่
บอเพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นให้เจเดือนเป็นสะพานบุญบอก
เออบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ให้ไปถ่ายก็ได้
เพิ่นบอกว่าพ่อบ่ประสงค์ออกแต่ว่าบอกให้เจเดือนบอก เอฟ ซี แน่คันถึกเลขถึกหยังก็มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นแน่จังซี่นะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
เออมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นแน่เพิ่นสิเพิ่นสิลาดเพิ่นหน้า
มองเอ่อปู่พญานาคกันบ่อืมเออหนูเคยไปอยู่
แม่นบนเฮาถ่ายรูปมันล่ะ เออบนพญานาคกันล่ะมันเป็นขี้ตมอยู่เฮาไปก็เป็นขี้ตมเละตุ้มเปะอยู่
จ้าจ้า เป็น เป็นตมบ่ทันเป็นปูน
แม่น
เออได้ได้
คนก็ไปหลายๆดอกว่า
จ้า
เพิ่นก็เลยให้เลขมา
มันหายตัวใดมาเกะ
เพิ่นให้มาสามแปด
เลขค่ะ
เพิ่นบ่ให้เลขหลายเด้นั่ง สามแปดกับสามเก้า
สามแปด
สามเก้าสองตัว
กับสามเก้า
เพิ่นว่างวดนี้บ่พลาดว่าซั่นว่า
เพิ่นเน้นตัวใดหนูเราบ่ได้ไม่กี่สีแดงมาเน้นตัวใดเจ๊
เพิ่นบ่เน้นตัวใดแม่เพิ่นว่าสามแปดกับสามเก้าเสือโลดว่าซั่นเพิ่นว่าแต่เฮาว่าสามเก้าดิเฮาว่า
อืม เพิ่นบ่ได้เน้นตัวใดมีแค่สองคู่อันมีสามตัวบ่
อืม มา เออ บ่
อืม
บ่มีสามตัว
อืม
ซ้ำนั่นล่ะเพิ่นให้มา
อ่า
อันเพิ่นเลยบอกว่าอั่นเรื่อยว่าใกล้สิฮอดมื้อสิโทรมาบ่ต้องดอก
ย่าสรุปใส่กันเด้อค่ะ เลขเก้เดือนกับเลขพ่อเหวนะคะ เลขพ่อเหวโค้งสุดท้ายเป็นหนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหกเลขเก้เดือนในเลขพระทำพิธีนี่มีสามแปดกับสามเก้าให้เก้เดือนเป็นสะพานบุญให้เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีโชคดีไปเทพื้น เอ่อตรงองค์ปู่พญานาคน้ำกันเด้อค่ะนะคะแนวทางของปู่เพิ่นบอกว่ามั่นใจงวดนี้มีแค่สองคู่
อืมปู่พญานาค
ตามที่นนทิยาเคยติดตามเลขปู่มันมักจะ ให้หกเจ็ดเออให้ให้เก้าเจ็ดออกหกเจ็ดให้หกหนึ่งออกเก้าหนึ่งงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งสามออกหนึ่งสองพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาซื้อขึ้นซื้อลงเด้อค่ะ เลขเก้าอาจจะตีลังกาเป็นเลขหกนะคะ แค่เดือนมักโตได้ค่ะ
เจ๊เดือนบ่ มักทั้งสองตัวได้เลยเจ๊เดือน
มักโตได้
มัก สามแปด
หนูเจ้ามักสามแปด
อืมฝันว่าเขาขนของขนเขามาให้ไหม
อืม
เจ๊ไหม
เออ
ก่อนสิเขาสากดิฝัน
ได้เขียนเลขไว้ตัวใดบ่
ฝัน มาได้เขียน
อืม
มาได้เขียนดอก แต่ว่าฝันว่าเขาถอยรถเขามาหันไปจอดลงหันขนของถุงข้าวสารลงให้เฮา ใส่หน้าเฮียนเฮา ขนลงขนลง
บ้านเลขที่
หนึ่งแปดสี่
โอ้บ้านเลขที่หนึ่งแปดสี่
อืม หนึ่งแปดสี่บ้านเลขที่ มาให้ก็มีแปดหนึ่งเออแปดหนึ่งกับเลขท้ายมันกับแปดแปดห้าหก
รถไทบ้านเฮานี่บ่ มันเป็นเลขหกล้อบ่รถหกล้อ
แม่นแล้วแล้วรถหกล้อที่ขนลงมาให้เฮาน่ะ อืม
เลขบ้าน
อืมเลขพอดีมันคือมาตรงกับเลขเฮาได้มาแท้สันดอก
อืม
เลขเฮาวิ่งแปดแม่นบ่ แปดก็หาดีเนาะ
อืมอืม
เออ
ฟังนี่เป็นเลขพ่อเหวโค้งสุดท้ายนนทิยาบ่มีเวลานะคะ เพราะว่าคลิปเลขจะออกแล้วต้องไล่คลิปให้ร่วมกัน ฟังนี่ของพ่อเหวโค้งสุดท้ายให้หนึ่งแปดหนึ่งกับหนึ่งหกนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งนี่เป็นเลขเกเดือนโค้งสุดท้ายเลขพระทำพิธีมีสามแปดกับสามเก้านะคะให้นนทิยากับเจเดือนเป็นสะพานบุญให้เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับไปทำบุญเทพื้น น้ำกันนะคะ แล้วเกเดือนเพิ่นกับฝัน ฝันว่ามีคนเอาของมาให้ใส่รถมาให้เทลงบ้านเพิ่นเลขบ้านเป็นหนึ่งแปดสี่นะคะ เลขรถเป็นรถหกล้อนะคะ เลขรถจะเป็นแปดหนึ่งแปดแปดห้าหกนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ นนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของเกเดือนนะคะ ให้ได้เฮดังๆ ให้ได้เต้นคือเจ้าเต้นวังหันเด้อ
<laughs> อยากเต้นอยู่
เพิ่น เพิ่นเต้นออกกำลังกายแล้วมาขัดมาขัดรายการ
เออ เขาเทละโตเลยเออ อยากเต้นอยู่
มาคัดรายการเพิ่นนะคะอ้าวบ่รบกวนแล้วหายโศกให้หมาน้ำกันเด้อมื้ออื่นให้ได้เฮดัง
เออ อืม อืม
ๆ นะคะ
จังว่าให้เฮดังๆให้ เอฟ ซี ถึงแน่เด้อจ้า เอฟ ซี เจ๊เดือนก็ถึกแน่ ถึกซุยไปซุยมาเป็นหยังบ่
อืมมันต้องมีสัก
นี่หยังมันมีแต่งวดแล้วมันสิถึก
งวดเลยล่ะ แต่ว่าเลขคู่นี่มีแค่สองคู่เพิ่นก็มั่นใจแม่นบ่
อืมเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจดิเพิ่นว่างวดนี้
อืม สามแปดสามเก้า
เอาก็บ่ได้ถามเพิ่นเลยดินางเดือนเอ้ากูสิให้มึงมึงบ่ต้องโทรมาก็ได้ว่าซั่นแล้วว่า
อืมบ่ได้ถาม